ไอเต มึงคอยตามเนวทำไมวะ มึงจะทำอะไรเนวอีก ตอบ
กูไม่ทำอะไรเลย
เฮียนี่นะที่ทำมึง เออ
มึงไปจับตัวมาดิ ไป
พี่ไทย พี่จะทำอะไรเพื่อนผม
พอพี่ พอได้แล้ว
มึงอ่ะต้องหยุด นี่ไม่ใช่เรื่องของมึง กูมาจัดการ
เฮียนี่ ไปดิไปจับมา นี่เด็กตีก็ตัวโอ้ย จำใจเย็น
ค่อยไปคุยกัน
แน่จริงก็ออกมาไอ้หน้าจืด
เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย กูจัดการเอง
ทีม
กลับมาก็เอาแต่นอน นอนนานขนาดเนี้ย ไม่เหนื่อยบ้างหรอ ตื่นมาคุยกับเราได้แล้ว
อืม
หมอบอกให้อยู่โรงพยาบาลก่อนก็ไม่อยู่
หายแล้ว อยากกลับมาอยู่กับเนว
ป่วยเขาให้อยู่กับแม่ ไม่ได้ให้อยู่กับแฟน
ครับแม่
แล้วนี่ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เจ็บ เจ็บตรงนี้
หมายถึงแผล
นิดเดียวเอง เดี๋ยวก็หาย
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ไปเปิดก่อนก็ได้
งั้นเดี๋ยวเรามานะ
เดี๋ยวเราขอคุยกับฮิมตามลำพังนะ
งั้นก็คุยกันดีๆนะ
กูขอโทษนะเว้ย ขอโทษสำหรับทุกอย่างเลย กลัวแต่แค้นมึงอะ จนทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้
กูไม่ให้อภัย กูก็ขอโทษเหมือนกัน
กูแม่งอยากจะเกลียดมึงชิบหาย แต่ก็เกลียดไม่ลงว่ะ แต่เรื่องของเนวอะ ระหว่างเรามันยังไม่จบนะเว้ย ก็กูยังไม่ได้ขอโทษมึงกับเนวไง
มึงนี่แม่ง
กูยอมรับนะเว้ย ว่าที่กูเข้าหาเนวอะ เพราะเขาหน้าเหมือนบูอะ แต่จริงๆกูไม่ได้ชอบเขาหรอกเว้ย กูแค่แค้นมึงอะ ไม่อยากเห็นมึงมีความรักดีๆ
มึงจะจมอยู่กับอดีตก็ได้นะเว้ย มึงอยากใช้ชีวิตแบบไหนมึงใช้เลย แต่กลับมาอยู่กับปัจจุบันบ้าง กูขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่มึงจะต้องขอโทษกูนะเว้ย หลังจากนี้ กลับมาเป็นเพื่อนคนเดิมของกูได้แล้วนะเว้ย ไอ้เต
กูนึกมึงจะไม่อยากเป็นเพื่อนกับกูแล้วสิ ขอบคุณนะเว้ย เออ แล้วไอ้ไทยอ่ะ มันโดนตำรวจจับไปแล้วนะเว้ย คงนอนคุกอีกยาวอ่ะ
อืม
งั้น เดี๋ยวกูขอคุยกับเนวก่อนนะ เนวเราขอโทษนะ เราขอโทษสำหรับทุกเรื่องเลยที่ดึงเนวเข้าไปเกี่ยวด้วย ขอโทษจริงๆ
เรารู้นะ ว่าลึกๆแล้วอะเตไม่ใช่คนไม่ดี เรื่องที่ผ่านมา ทุกอย่างคงสอนเตหมดแล้วแหละ เพราะงั้นหลังจากเนี้ย เตใช้ชีวิตให้ดีนะ
ขอบคุณนะ แล้วก็ ขอโทษด้วย
เรานี่ เคลียร์กับฮิมแล้วใช่ไหม โอเค งั้น เราขอตัวไปดูฮิมก่อนนะ
นี่เธอแกล้งทำไม่รู้ หรือมองฉันไม่ออกจริงๆไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามีคนคอยแวะมาเวียนวนอยู่ใกล้ๆเธอมองตาสิแล้วพูดออกมาว่าเธอไม่รู้ ว่าในทุกครั้งที่ฉันอยู่ใกล้เธอเหมือนหัวใจมันเสียการควบคุมดูแล้วฉันว่ามันคงอยากเป็นของเธอถึงตอนนี้เธอยังไม่รู้เดี๋ยวฉันรักจนกว่าจะรู้ดีหรือเปล่า นี่เธอแกล้งทำไม่รู้ หรือมองฉันไม่ออกจริงๆไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามีคนคอยแวะมาเวียนวนอยู่ใกล้ๆเธอ มองตาสิแล้วพูดออกมาว่าเธอไม่รู้ ว่าในทุกครั้งที่ฉันอยู่ใกล้เธอเหมือนหัวใจมันเสียการควบคุมดูแล้วฉันว่ามันคงอยากเป็นของเธอถึงตอนนี้เธอยังไม่รู้เดี๋ยวฉันรักจนกว่าจะรู้ดีหรือเปล่า
พายอยากดูรูปที่เขาไปถ่ายมาวันนี้เปล่า
อยากดูก็ดู
เจ้าหล่อไหมพาย
ต้องชมด้วยเหรอ
เอา เจ้าไม่หล่อเหรอพาย
อืม หล่อก็หล่อ
หล่อพอเป็นแฟนพายได้ยังอ่ะ หือ เป็นแฟนกันได้ยัง
โหย ยัง
โอ้ยอยากเป็นแฟนกับพายอยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนเจ้าอยากเป็นแฟนกับพาย
เจ้าหยุด ก็มึงชอบทำทุกอย่างเป็นเรื่องเล่นๆอ่ะ
พายไม่เป็นแฟนเจ้า แต่เจ้าเป็นแฟนพายนะ
ถ้ามึงยังไม่หยุดพูดอ่ะ มึงก็ไปนอนนอกห้อง ยังอีก
เจ้าขอเป็น เป็นแฟนกันนะครับ
ออกไป
เจ้าขอเป็นแฟนครับ
ออกไป เบาๆนะ
พายยอมมองเขาแล้ว
มีอะไรอีก
เจ้าอยากขอพายเป็นแฟน
เจ้าเลิกพูดได้ปะ มึงพูดจนกูเบื่อแล้วอะ
ถ้าพายจะยอมบอกเจ้าสักหน่อยว่าพายรู้สึกยังไงก็คงจะดี นี่พายเอาแต่ไม่พูดอะไรเลยจนเจ้าทนไม่ไหวแล้ววะ พายไม่อยากเป็นแฟนกับเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงงี่เง่าไปปะเจ้า
ครับ เจ้างี่เง่า ถ้าเป็นแบบนี้พายคงไม่ชอบสินะ งั้น เจ้าขอหายไปจากพายสักพักได้ไหม ถ้าเจ้าพร้อมเมื่อไหร่ เจ้าจะกลับมานะ